สวัสดีครับนะครับ ผมจ่าออโต้นะครับ ก็วันนั้นนะครับพี่วาสนานาน่วมนะครับ ก็โพสต์ไว้นะครับ ว่าฐานแถวๆรอบๆภูมะเขือเนี่ยอดอยากนะครับเสบียงเข้าไม่ถึงขาดแคลนนะครับ กินแต่ปลากระป๋องนะครับ เพื่อนผมก็เลยอยู่ภูมะเขือนะครับ ก็เลยส่งรูปกินหมูหันนะครับ แล้วก็ชวนพี่วาสนาไปนะครับ ว่ามากินด้วยกันนะครับ แต่ในฐานะที่ผมเป็นทหารแล้วเนี่ยนะครับ ทหารเนี่ยถูกฝึกให้มีความอดทนนะครับ สามารถต่อสู้ได้ในภายใต้ทุกๆสภาวะความกดดันทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เอาตัวรอดได้ในสนามรบนะครับ บางมื้ออาจจะกินพิซซ่า บางมื้ออาจจะกินปลาโลมา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> KFC ก็ว่าไปนะครับ แต่บางมื้ออาจจะกินข้าวกับเกลือนะครับ กินข้าวกับน้ำปลาเพื่อให้มันเอาตัวรอดได้นะครับ ธรรมดาครับทหารกินดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับ อย่าไปถือสาครับ แต่ว่าเรื่องเสบียงขาดแคลนไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าทหารมีระบบบริหารจัดการนะครับ ที่ค่อนข้างเป็นระบบนะครับ มีตำแหน่งหน้าที่คนจัดส่งอาหารคนทำกับข้าวทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันออกไป แต่ขอบคุณครับทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เป็นห่วงเรื่องเสบียงนะครับ ไม่ขาดนะครับ เพราะว่ายังมีคุณบุ๋มปนัดดานะครับ รวมไปถึงเจเอสระบุรี และไปทั้งคุณจอมกันจอมพลังต่างๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อนผมฝากชวนนะครับ คุณวาสนานาน่วมมากินหมูหันด้วยกันที่ภูมะเขือสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ